Echo two Five X-ray India India Echo two Five X-ray India India คิว ที เอส อำเภอแกลง
เชิญ Echo Two Five X-ray India India อำเภอแกลงเรียนเชิญครับ
โสดครับ ผม Echo two Five X-ray India India คิว ที เอส อำเภอแกลง สถานีประจำที่รับศูนย์ได้ คิว อาร์ เค ระดับ ห้า คิว อาร์ ยู เจ็ดสิบสาม ครับ
ความขอบพระคุณครับ Echo Two Five X-ray India India อำเภอแกลงนะครับสัญญาณ สิบสองศูนย์แปด ยู ที ซี นะครับสัญญาณของท่านถึง Hotel Sierra Two Alpha Romeo และรับสัญญาณถ้าได้ คิว อาร์ เค ห้า โชคดีมีความสุขครับเรียนเชิญท่านต่อไปครับรุ่นปกติ
Hotel Sierra Two Sierra Mike Uniform หนองบัวบ้านค่าย คิว ที เอ Hotel Sierra Two Sierra Mike Uniform หนองบัวบ้านค่าย คิว ที เอส ครับ
เชิญ Hotel Sierra Two Sierra Mike Uniform หนองบัวบ้านค่ายเสาสูงแปดเมตรเรียนเชิญครับ
ครับได้ความขอบพระคุณครับสวัสดีครับ Hotel Sierra Two Alpha Romeo Hotel Sierra Two Sierra Mike Uniform หนองบัวบ้านค่าย คิว ที เอส วันนี้ออกข่าวด้วยสถานีประจำที่เหมือนเดิมครับ รับสาวุนอัลฟาโล โอโย คิวเคระดับห้าเสียงดังฟังชัดเหมือนเดิม อ้าวภารกิจลืมสดชื่นแจ่มใส คิวยูเจ็ดสิบสามนะครับ
ความขอบพระคุณครับ Hotel Sierra Two Sierra Mike Uniform หนองบัวบ้านค่ายนะครับสัญญาณของท่านถึง Hotel Sierra Two Alpha Romeo และรับสัญญาณถ้าได้ คิว อาร์ เค ห้า โชคดีมีความสุขครับเรียนเชิญท่านต่อไปครับ
Hotel Whiskey Echo two Seven Foxtrot Hotel Whiskey
เชิญ Echo Two Seven Foxtrot Hotel Whiskey กกอยเรียนเชิญครับ
ภารกิจ Echo Two เป็นไปด้วยความราบรื่น คิว ยู ครับ เจ็ดสิบสาม
ด้วยความขอบพระคุณครับ Echo Two Seven Foxtrot Hotel Whiskey เกาะกอยนะครับสัญญาณของท่านถึง Hotel Sierra Two Alpha Romeo และรับสัญญาณท่านได้ คิว อาร์ เค ห้า โชคดีมีความสุขครับเรียนเชิญท่านต่อไปครับ